วันนี้เราจะมาดูวิธีผสมเกสรฟักทองนะครับ พ่อเริ่มเลย อันนี้ก็แกะนะครับ อันนี้พ่อโชว์แน่อันไหนเป็นเกสรตัวผู้
มีสารตัวผู้
เกสรตัวผู้เป็นสีนะครับ เด้อเอาปากเป็นลาวดีกว่า อันนี้นะครับ
แกะออก
อันนี้เขาก็แกะออกแกะอันนี้มันออกนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้มัน
เอาลงเข้าไป
อันนี้ เกสรตัวเมียมันก็จะเป็นตุ่มๆนะครับเด้อนะมีจะมีตุ่มๆขึ้นหน่วยลูกมันเนี่ยก็วิธีผสมเกสร
ผึ้งก็มีแล้วนี่
อันนี้ก็
ไม่เยอะ ผึ้งมา
เพิ่งกับมาซอย
ผึ้งก็ช่วย
ผสมมาละแต่ก็ลองซอยมันอีกทีหนึ่ง ก็ไปเตรียมอันอื่นได้ไหมพ่อ
ไปสอง
อ๋อเดี๋ยวสองอันเอาสองอันเนาะ
อีกตัวนึงเยอะ สองเลยติดเยอะเลย
อันนี้เป็นหน่วยเหรอตัวนี้
เห็นแล้วติดแล้วตรงไว้
คนละอันตัวนี้คนละไงเนาะ
คนละงานติดคนละคนละ
โอ้คนละหน่วยอันนี้ติดละหน่วยนึง
พอละตรงนี้แหละครับเสร็จแล้ว
แค่นี้
แค่นี้
สวัสดีครับ